เบิ่งพี่น้อง
ชูรสจ้า น้ำตาลจ้า น้ำปลา น้ำปลาร้า ไปเรื่อยจ้ะ ไปเรื่อย เฮาจะบ่เอากุ้งกับอันนั้นลงเลยจ้ะ สายบัว
ปะ พร้อมกินแล้วจ้ะ ไปเลยเฮา สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู หายหน้าหายตาไปหลายมื้อจ้าพี่น้อง บ่สบายจ้า ไปหาหมอเพิ่งมา ไปฉีดยา ได้ฉีดยาจ้า คุณหมอฉีดยาให้ โรคเครียดว่าซั่นหมอว่า หมอว่าเกิดจากความเครียด ทำให้เลือดไหลเวียนไม่เพียงพอ หมอก็ได้ฉีดยาให้แล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ มึง ขออภัยหลายๆ จ้ะ มื้อนี้เป็นเมนูตำสายบัวทะเล สายบัวทะเล แซ่บแซ่บพี่น้อง สายบัวทะเล มีกุ้งมีปลาหมึกจ้ะพี่น้อง มามาเด้อจ้ะมากินนำกัน อยากกินเผ็ดๆกินเผ็ดๆมันสิได้ส่วงนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง กินยาแล้วมันเฮ็ดให้ง่วงจ้ะพี่น้อง มันจะง่วง เด้อพี่น้องเด้อกุ้ง เอาแบบนี้เลย ส่วง ส่วงไปยังพี่น้องแบบ ปลาหมึก <coughs> ผักกันจ่องเนาะพี่น้อง กินกับตำหยังก็แซ่บเนาะ แคบหมูแคบหมู ลืม อย่าเครียดเด้อจ้ะพี่น้อง คุณหมอบอก อาการเครียด ความเครียด มันเฮ็ดให้เกิดหลายโรคเด้อจ้ะ แขนขา มือ แขนขามือชา กลางคืนจะนอนบ่ได้ นอนบ่ค่อยหลับ คุณหมอบอกว่า พยายามอย่าเครียด ผ่อนคลาย ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ใครมีอาการตึงตรงท้ายทอย ตึงตรงท้ายทอยก่อนนะจ๊ะ ปวดตึง แล้วก็แขนเริ่มไม่มีแรง แล้วก็ชาตามมือตามแขนตามขาตามมือ รีบไปหาหมอ เพราะบางทีมันอาจจะบ่ใช่แค่ความเครียด มันอาจจะเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดในสมองประมาณเนี้ย เลือดไปเลี้ยงบ่เพียงพอ พี่น้องเปลือกกุ้งเฮากุ้งหวานหวาน สวงสวงบัดนี้ หวาน ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าอยากเป็นอย่าอยากป่วยเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นแล้วมันทรมานมันอยู่ยาก หนวดปลาหมึก ของหมึกยักษ์ ดูแลสุขภาพเจ้าของพักผ่อนเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ กินน้ำหลายๆ ออกกำลังกายพี่น้อง บ่เผ็ดมันก็บ่ส่วงเด้อพี่น้อง กุ้งหวานหวานบ่คาวเด้อพี่น้อง แซ่บ แซ่บเสยสู โอ้ วง บ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย ขอตัวไปลี้อยู่หลังกล้อง ไปลี้ไห้อยู่หลังกล้องก่อน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ คันบ่เผ็ดมันก็จะบ่ส่วง กินอะไรคือจั่งเนี่ย เหงื่อซัดออกมาจั่งซี้น่ะ มันก็มีแฮงว่ะพี่น้อง แบบเฮากินยาละฤทธิ์ยามันอันนั้นเฮาอะนะ มันกุมเฮานะ มันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยเพลีย ก็เลยอยากกินอิหยังที่แบบ มันเฮ็ดให้เฮาแบบส่วง เอาซั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนจ้ะ มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้แซ่บเสยสูไปแล้วจ้า